สำหรับแนวข้อสอบนะครับที่สามนะครับก็คือจะเป็นการ การบวกนะครับการลบการคูณการหารของระบบตัวเลขฐานต่างๆหลักการมีอยู่ข้อเดียวนะครับเปลี่ยนให้มันมาอยู่ที่ฐานสิบนะครับนะเปลี่ยนทุกตัวนะครับ เปลี่ยน ให้เป็นฐานสิบ นะครับเปลี่ยนให้เป็นฐานสิบก่อนนะจากนั้นนำไปอะไรนำไปบวกนะครับนำไปลบ นำไปคูณ นะครับแล้วก็นำไปหาร นะแล้วก็จะได้คำตอบออกมานะครับครูจะยกตัวอย่างนะครับข้อหนึ่งนะครับตัวอย่างนะ เจ็ด เอ ฐานสิบสองนะครับคูณกับ สอง บี นะครับฐานสิบสอง โอเคข้อนี้ฐานสิบสองเหมือนกันนะครับครูปรับให้กลายเป็นฐานสิบนะครับโดยการที่ครูกระจายนะครับคือได้ไอ้ เจ็ด เอ เนี่ยฐานสิบสองก็คือเจ็ดคูณสิบสอง ถูกปะ ยกกำลังอะไร เจ็ดคูณสิบสองยกกำลังหนึ่งนะครับบวกกับนะครับ a นะครับคูณสิบสองยกกำลังศูนย์ โอเคอันนี้คือ เจ็ด เอ ฐานสิบสองนะ ครูคิดเลขตัวนี้ก่อนละกันนะครับครูคิดเลขนี้ก่อนละกันเจ็ดคูณสิบสองเป็นแปดสิบสี่นะครับ เมื่อกี้นี้ a ที่เราเรียนไป a คืออะไรนะ a คือสิบถูกไหมสิบสองยกกำลังศูนย์คือหนึ่ง อ่าฉะนั้นตัวนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็นเก้าสิบสี่ นะครับเป็นเก้าสิบสี่นะ โอเคจากนั้นนะครับครูมาดู ไอ้เจ้าตัว สอง บี บ้างนะครับอันนี้นะ เขียนนิดนึงอันนี้ เจ็ด เอ ฐานสิบสองฝั่งนี้ก็คือ สอง บี ฐานสิบสองนะครับ มันคือเท่าไหร่มันคือสองคูณกับสิบสองยกกำลังอะไรยกกำลังหนึ่ง บวกกับ b ใช่ไหมคูณกับสิบสองยกกำลังศูนย์ สองคูณสิบสองเป็นยี่สิบสี่ บวกกับ b คือเท่าไหร่ b คือสิบเอ็ดถูกไหมคูณกับสิบสองยกกำลังศูนย์คือเท่าไหร่เอ่ย คือหนึ่ง นะครับเอายี่สิบสี่บวกกับสิบเอ็ดนะครับมันก็จะกลายเป็นสามสิบห้า โอเค ได้คำตอบออกมาแล้วนะครับตัวแรกก็คือเก้าสิบสี่ตัวที่สองก็คือสามสิบห้านะครับเขาต้องการเอาอะไรเอามาทำอะไรกันเอ่ยเอามาคูณกันนะครับดังนั้น นะครับก็ได้เป็น เขียนโจทย์กันนะ เจ็ด เอ ฐานสิบสองนะครับคูณกับ สอง บี ฐาน สิบสอง มันคือเก้าสิบสี่นี่คือ เจ็ด เอ ฐานสิบสองนะ คูณกับอะไรคูณกับสามสิบห้า คิดเลขออกมาได้นะครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบ โอเค อันนี้คือฐานสิบ ถ้าสมมุติว่าโจทย์ต้องการให้ตอบเป็นฐานสิบก็ตอบตัวนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าโจทย์ถามหาว่าทำให้มันกลายเป็นฐานสิบสองก็คือฐานเดิม ถูกไหม เราก็ทำต่อ จำได้ไหมว่าเปลี่ยนจากฐานสิบให้กลายเป็นฐานใดๆ เอาไปทำอะไร เอาไปหารใช่ป่ะ เดี๋ยวครูตั้งหารเลยนะครับ อ่ะ มาตั้งหารฝั่งนี้นะครับ อ่า สาม สอง เก้า ศูนย์ นะครับ ครูต้องการเปลี่ยนให้กลายเป็นฐานสิบสอง เอาอะไรหารนักเรียน เอาสิบสองหาร สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ได้สองครั้ง ถูกป่ะ เศษเท่าไหร่ เศษแปด อ่ะ สิบสองอะไรได้ แปดสิบเก้า สิบสอง ห้า หกสิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ สิบสอง เจ็ด ถูกไหม แปดสิบสี่ แล้วก็ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เศษเท่าไหร่ เศษห้า นี่ ใส่ห้าไปนะครับ จะเป็นห้าสิบ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สาม หก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด อ่า ได้สี่ครั้งนะครับ เศษเท่าไหร่เอ่ย เศษสอง อ่า ครูเอา สิบสอง นะครับ หารอีกทีนึงนะครับ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ โอเคนะ เศษเท่าไหร่ เศษสาม สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ นะครับ อ้าว เหลือเศษเท่าไหร่ เหลือเศษสิบ ป่ะ เศษสิบ จำได้ไหมว่ามันคือเลขอะไร นักเรียน เศษสิบคือ A นะครับ เศษสิบคือ A เอา สิบสอง หารต่อนะครับ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง เศษเท่าไหร่ เศษสิบเหมือนกันนะครับ โอเค เศษสิบก็คือ A เรียบร้อยนะครับ การที่เราจะมาเขียนเป็นเลขฐานสิบสอง เราก็ดูจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ ฉะนั้นครูเขียนให้กลายเป็นเลขฐานสิบสอง ก็จะได้กลายเป็น หนึ่ง แล้วก็มี A แล้วก็ A นะครับ แล้วก็สองอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ใส่ฐาน สิบสอง แบบนี้นะ โอเค ตอบเลยนะครับ ดูว่าโจทย์จะให้ตอบในรูปแบบไหนนะครับ จะให้ตอบในรูปฐานสิบ ก็ตอบตัวนี้ ถ้าต้องการให้ตอบเป็นรูปฐานสิบสอง ก็ทำต่ออีกนิดนึง ก็จะได้เป็นฐานสิบสอง แบบนี้นะครับ